สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเจนจะขอมาแชร์หนึ่งเรื่องนะคะสำหรับ โดยเฉพาะคนไทยที่จะเดินทางมาแต่งงานกับชาวฝรั่งเศสที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ มีหนึ่งเรื่องข้อควรระวังนะคะที่เจนได้รับ message มาจาก คนที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วเขาก็มาแชร์ให้เจนฟัง แล้วเจนก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะเพื่อที่จะแบบให้เราเนี่ยสามารถที่จะวางแผนได้ดีขึ้นสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางเข้ามาแต่งงานแล้ว โดยเฉพาะคนที่ประสงค์ที่อยากจะทำงานเลยอะค่ะ โดยที่ไม่ต้องการจะรอนานนะ เพราะว่าคือที่เจนทราบมาค่ะหลาย ๆ คู่ที่เข้ามาแต่งงานที่นี่เนี่ยก็ไม่อยากจะเดินทางกลับประเทศไทย คืออยากจะอยู่ที่นี่ไปเลยถาวร หลังจากจดทะเบียนแล้วก็อยู่ไปเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นโดยส่วนมากนะคะเกิน 80% ที่จะขอวีซ่าประเภทวีซ่าเยี่ยมเยือนระยะยาว เพื่อที่จะเข้ามาจดทะเบียน จริง ๆ แล้วเนี่ยเรามีวีซ่าประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวีซ่าเดินทางเข้ามาแต่งงานโดยเฉพาะเลย แต่วีซ่าที่ได้ตัวเนี้ยจะมีแค่ระยะสั้นเท่านั้น คืออยู่ได้ไม่เกิน 90 วัน จากนั้นก็คือเราจะต้องกลับไทยเพื่อไปเปลี่ยนประเภทวีซ่าเป็นติดตามสามีนะคะ แล้วก็เดินทางเข้ามาใหม่ด้วยวีซ่าประเภทนี้ มันจะเป็นขั้นตอน process ที่ดีและถูกต้องที่สุดเนาะก็อยากจะแนะนำว่าให้ทำวิธีนี้ดีกว่า แต่สำหรับ หลาย ๆ คนนะคะที่เข้ามาด้วยวีซ่าระยะยาวเยี่ยมเยือนอะแล้วมันจะผิดอะไรไหมนะคะ ก็คือคำตอบก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะคะ ทางอำเภอที่เนี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคือเขาไม่ได้มีการเช็คอะค่ะว่าคุณเข้ามาด้วยวีซ่าอะไร ส่วนมากไม่ว่าคุณจะเข้ามาด้วยท่องเที่ยวทำงานนักเรียน หรือเป็นวีซ่าเยี่ยมเยือนเนี่ยเขาก็โอเคให้เราแต่งงานได้นะคะ เพราะว่าหลักฐานสำคัญที่เขาดูเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัววีซ่าค่ะ มันจะเป็นพวกแบบสูติบัตรทะเบียนบ้านใบหย่าใบอะไรต่างๆ ที่เขาขอ ทีนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจนอยากจะมาให้ข้อคิดเป็นพิเศษนะคะสำหรับใครที่ ตั้งใจจะมาแล้วก็มาทำงานโดยทันทีอะค่ะหรือว่าต้องการทำงานเลยแบบเร็วที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาด้วยวีซ่าระยะยาวเยี่ยมเยือนเนี่ยด้วยวีซ่าตัวนี้มันไม่สามารถที่จะอนุญาตให้เราทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย คือปกติแล้วหลังจากที่เราจดทะเบียนสมรสแล้วอะค่ะคือเราก็ยังต้องใช้ทะเบียนสมรสตัวนี้เอาไปขอบัตรนะคะซึ่งเป็นบัตรประเภท อยู่เพื่อติดตามครอบครัว แต่ว่าในจาก process หรือขั้นตอนกระบวนการของ Prefecture นะคะหรือว่าคนที่ออกบัตรตัวนี้ให้เราเนี่ยเขามีก็คือมีระบบอยู่ในนั้นคือชัดเจนมีการเขียนขั้นตอนชัดเจนว่า คนที่เข้ามาด้วยวีซ่าระยะยาวอะค่ะก็คือจะต้องรอให้วีซ่าตัวนี้หมดอายุก่อน จึงจะมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอบัตรใหม่ได้นะคะ ก็คือต้องรอจนแบบ2 เดือนอะก่อนวีซ่าจะหมดอายุแล้วเราถึงจะไปขอบัตรตัวนี้นะแล้วเราก็จึงจะมีสิทธิ์ที่จะทำงานได้ เพราะว่าปกติเวลาเราสมัครงานนะคะเราจะต้องมีการยื่น ตัว identity card อะค่ะหรือสิ่งที่จะยืนยันได้ว่าเราสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าวีซ่าเยี่ยมเยือนเนี่ยอันนี้ใครๆก็ทราบนะคะว่ามันเป็นวีซ่าที่ไม่สามารถทำงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนายจ้างส่วนมากเขาก็ไม่อยากจะรับคนที่ยังไม่มีบัตรที่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเอง แม้ว่าเราจะมีทะเบียนสมรสนะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะใช้สมัครงานได้ เราต้องเอาทะเบียนสมรสนะคะ ไปขอบัตรก่อน ถึงจะทำวิธีนี้ได้ เพราะงั้นคือใครที่แบบ ประสงค์ที่จะเข้ามาแล้วอยู่ยาวโดยไม่กลับประเทศไทยอะค่ะ ก็ต้องทำใจว่าคุณต้องรอไปประมาณ 1 ปีนะถึงจะสามารถที่จะทำงาน แต่ถ้าเกิดใครรอไม่ไหวนะคะ ก็คือจะแนะนำให้กลับเข้ามาใน process เดิมก็คือว่า ให้ขอเป็นวีซ่าระยะสั้น นะคะ เข้ามาจดทะเบียนเสร็จให้ได้เสร็จนะคะภายใน 90 วัน แล้วก็กลับไปที่ประเทศไทยเพื่อที่จะขอวีซ่าประเภทติดตามครอบครัว ติดตามคู่สมรสชาวฝรั่งเศส แล้วก็เข้ามาด้วยวีซ่าประเภทนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรานะคะหนึ่งก็คือสามารถทำงานได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขอบัตรที่ Prefecture ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าคือเขาก็จะดูจากตัววีซ่าของเราเป็นหลัก ถ้าเกิดว่าวีซ่าของเรายังเป็นเยี่ยมเยือนอยู่อะค่ะ แล้วอยู่ๆเราจะขอเปลี่ยนประเภทวีซ่าเนี่ย อันเนี้ยมันจะลำบากนิดนึงนะคะ นอกจากว่าสามีคนไหนที่แบบไม่อยากให้เรากลับจริงๆอะค่ะเราก็จะช่วยในการไปคุยไปต่อรองกับทาง Prefecture ให้เราอะมันก็อาจจะมีคนเคยทำได้ก็ได้นะคะ อันนี้เจนก็ไม่ทราบ แต่ว่าคือเอาเป็นว่าในขั้นตอนที่ง่าย แล้วก็เป็นไปตาม process ที่เขาวางไว้อย่างดีที่สุดก็คือ เรากลับไปประเทศไทยก่อน แล้วก็ขอวีซ่าติดตามสามีแล้วกลับเข้ามาใหม่ ก็จะทำให้เรามีสิทธิ์ทำงานได้นะคะ โดยแบบไม่ต้องไป fight ไม่ต้องไปอะไรอีกแล้วนะประมาณนี้ ทีนี้ คือจริงๆ สิ่งที่เจนจะมาเตือนในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของคนที่เข้ามาด้วยวีซ่าระยะยาว 1 ปี แล้วแบบว่า คือด้วยความที่เข้าใจว่านะคะเข้าใจผิดอาจจะเข้าใจผิดด้วยว่าเฮ้ยเราจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยเราก็น่าจะทำงานได้เลยนะคะโดยใช้ทะเบียนสมรส ซึ่งมันไม่ใช่นะคะอันที่หนึ่งคือเจนตอบตรงนี้เลยว่าไม่ใช่นะคะคือเราต้องไปทำบัตรให้เรียบร้อยก่อน แล้วประเภทที่ว่าเพิ่งจะมารู้กลางคันว่าเฮ้ยขอวีซ่าระยะยาวไปแล้วแล้วว่า โอเคแบบไม่เป็นไรก็คืออยากจะทำงานด้วยความแบบทันทีอะไรอย่างเงี้ย ก็กลับประเทศไทยนะคะด้วยวีซ่าระยะตรงนี้ก็กลับประเทศไทยไปอีกนะแล้วก็ไปขอเปลี่ยนวีซ่าเป็นประเภทติดตามสามี ก็ยังทำไม่ได้อีกอยู่ดีนะคะด้วยอย่างที่เจนว่าคือด้วยกฎใหม่ล่าสุดนะคะที่ว่าคนไทยที่ยังถือวีซ่ายังไม่หมดอายุก็ต้องรอให้หมดอายุก่อนจึงจะขอวีซ่าต่อได้นะดังนั้นเนี่ยแม้ว่าเราลงทุนกลับประเทศไปแล้วอะค่ะซึ่งล่าสุดมันก็มีเคสแบบนี้เกิดขึ้นนะคะว่าลงทุนกลับประเทศไปแล้วเพื่อที่จะขอเปลี่ยนวีซ่าเนื่องจากเราต้องการทำงาน แต่ปรากฏว่าโดนบล็อกนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าทาง TLS เนี่ยไม่สามารถที่จะรับเอกสารจากผู้สมัครที่ยังมีวีซ่ายังไม่หมดอายุได้ คือยังไม่ทันได้ยื่นเอกสารเลยนะคะ คือเขาก็ไม่ให้เรายื่นแล้วอะค่ะ คือเขาดูวีซ่าปุ๊บเขาบอกเลยว่าเออไม่ได้คุณต้องอยู่ให้ครบก่อน คุณถึงจะมีสิทธิ์มายื่นได้ เพราะงั้นก็เลยไม่อยากให้หลาย ๆ คนเสียเวลาในลักษณะนี้ที่ว่าโห คุณบินกลับประเทศไทยไปแล้ว เพื่อที่จะไปขอเปลี่ยนวีซ่าปรากฏว่าเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ก็เลยมาเตือนสำหรับหลาย ๆ เคสที่อาจจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะว่า วางแผนให้ดีก่อน ถ้าต้องการจะกลับประเทศเพื่อมาเปลี่ยนวีซ่านะคะ ให้ขอวีซ่าระยะสั้น เพราะไม่งั้นคุณก็ต้องอยู่ให้จบระยะยาว คุณถึงจะมาขอเปลี่ยนได้ นอกจากใครที่ยังไม่แน่ใจนะว่าจะแต่งหรือไม่แต่งดี กับคนนี้ดีหรือกับคนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยังมีเวลาตัดสินใจระยะยาวก็เป็นประเภทวีซ่าที่ดีนะคะ ให้เราแบบมั่นใจก่อนว่าเราจะแต่งงานชัวร์แล้วเราก็ค่อยจดทะเบียน แล้วจากนั้นก็รออยู่ให้ครบปีค่ะ แล้วเราก็ค่อยกลับมานะเปลี่ยนประเภทวีซ่าที่เมืองไทยก็ได้ หรือว่าจะไปยื่นขอบัตรที่ Prefecture ก็ได้ อันนี้ก็คือแล้วแต่เราแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับหลายๆคน ก็ขอให้ไม่มีเคสแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ประมาณว่าขอเปลี่ยนประเภทวีซ่ากลางคันแล้วกลับไทยแล้วปรากฏว่า ฉันกลับไปซะงั้นนะคะ คือ เสียตังค์ฟรีเสียเวลาฟรีนะคะ ไม่ได้ยื่นแม้แต่กระทั่งเอกสารเลยก็น่าเสียดายมาก แต่นอกจากว่าในเคสจำเป็นจริง ๆนะคะ อันนี้ให้เขียนอีเมลค่ะไปหาทางสถานทูตเพื่อขออนุญาตในการยื่นวีซ่าในกรณีนี้เป็นพิเศษ เนื่องด้วยอะไรอะไรเงี้ยก็คือเราอธิบายในอีเมล แล้วก็ถ้าสถานทูตตอบกลับมาว่าโอเคเนี่ยเราก็เอาจดหมายตัวนี้ค่ะแนบไปในตอนที่ยื่นเอกสารกับทาง TLS ให้เขาเห็นว่าเราขออนุญาตกับสถานทูตแล้วนะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้เขาก็อนุญาตให้เรายื่นเอกสารได้นะโอเคค่ะ ถ้าใครยังมีคำถามอะไรอยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ Line ID JANEGUINEL ค่ะ ก็ขอให้เป็นต้นสัปดาห์ที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ